สวัสดีค่ะทุกคน อิตาเลียนวันละคำนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันเหมือนกับจะรู้จักคุณนะคะ เราสามารถใช้ Mi sembra di conoscerti นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันเหมือนจะรู้จักพวกคุณ Mi sembra di conoscervi นะคะ ฉันเหมือนกับจะรู้จักเขา Mi sembra di conoscerlo นะคะ เขาผู้ชายนะคะ ถ้าเขาผู้หญิงก็ Mi sembra di conoscerla นะคะ ถ้าฉันเหมือนจะรู้จักพวกเขา ถ้าเป็นผู้ชายก็ Mi sembra di conoscerli นะคะ ถ้าเป็นเขาผู้หญิงล้วนก็ Mi sembra di conoscerle นะคะ Conoscerti conoscervi conoscerlo conoscerla conoscerli conoscerle นะคะ ออกเสียงยากหน่อยนะทุกคน โอเคนะคะ เหมือนกับจะรู้จัก แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ